ที่วัดควนอินทนินงาม อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ทาสีโบสถ์ทั้งหลังเป็นสีธงชาติไทย ทั้งแดง ขาว น้ำเงิน สื่อความหมายถึงการรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เพื่อเตือนใจอนุชนรุ่นหลังนะคะ ได้รำลึกถึงบรรพบุรุษไทย และเป็นโบสถ์เพียงแห่งเดียวนะคะ ที่ทาสีธงชาติไทยทั้งหลัง ที่วัดควนอินทนินงาม ริมถนนสายตรังย่านตาขาว หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังนะคะ พระครูประหลัดเริงชัย สุภโร เจ้าอาวาสวัดควนอินทนินงาม ทาสีโบสถ์ทั้งหลังด้วยสีธงชาติไทย ทั้งสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สื่อความหมายถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเพื่อเตือนใจให้อนุชนรุ่นหลัง ได้รำลึกถึงบรรพบุรุษไทย เป็นการปลุกใจให้รักชาติ และยังสามารถดึงคนเข้าวัดด้วยความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ทำให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมานะคะ บนถนนสายดังกล่าว ต่างรู้สึกประทับใจ และแวะเวียนเข้ามาถ่ายภาพ โพสต์ลงโซเชียลและลงเพจต่างๆ สำหรับโบสถ์หลังนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 มีขนาดความยาว 100 เมตร ความกว้าง 30 เมตร สูง 2 ชั้นนะคะ ใช้เงินก่อสร้างไปแล้วกว่า 20 ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จไปประมาณ 50% ยังไม่ได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าและน้ำประปานะคะ ภายในเป็นลานกิจกรรมสำหรับให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้ในการประกอบพิธีต่างๆนะคะ และมีพระประธานปางมารสะดุ้ง องค์ใหญ่น้ำหนัก 80 ตัน ที่มีดวงตาเป็นนิลสีดำประดิษฐานอยู่ ส่วนบริเวณรอบโบสถ์นะคะ จะมีการสร้างน้ำตก ให้น้ำไหลเวียนได้รอบโบสถ์ เพื่อให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวอีกด้วย พร้อมกับการปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์ เช่น กระรอกกระแตนก หมาและแมว โดยมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ สามารถร่วมบริจาคได้ที่ FB วัดควนอินทนินงาม หรือที่พระครูประหลัดเริงชัย
ที่สร้างเป็นส
หมายเลขีโทรศัพท์
ธงชาติก็เราให้มันได้ครบตามหลัก
0858892403 นะคะ
ที่สร้างเป็นสีธงชาติก็เราให้มันได้ครบตามหลัก ของชาวพุทธคือ ตามสถาบันมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเราไม่มีชาติเราก็ไม่สามารถมีศาสนาอยู่ได้ ทีนี้ศาสนาอยู่ได้ก็เพราะว่ามี เชื้อพระวงศ์ พระมหากษัตริย์เขาได้เป็นอุปถัมภ์ก็ถือว่าทำให้มัน ได้ในเชิงลักษณะที่ว่าคนมาเห็นก็นึกภาพออกว่านี่เมืองไทย
เด็กเยาวชน
กดสีธงชาติถ้ามันเต็มรูปแบบเหมือนสีที่ของวัดจริงก็คงจะไม่มีมันมีเฉพาะหลังคาส่วนใหญ่เขามีหลังคา แต่หลังคาก็อาจจะไม่เต็มรูปแบบเป็นแค่สีแต่ของเรานี่เป็นชั้นแบบสีธงชาติเลย มาวัดได้เดี๋ยวนี้เปิดไปดู search ดูในเน็ตอะไรก็อาจจะขึ้น เบอร์วัด อะไรต่างๆก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ยาก
หมายเลขโทรศัพท์ของพระอาจารย์นะคะ
085 889 2403